สวัสดีครับผมอยู่กับผม ลุงปาล์มนะครับวันนี้อยู่กับเกม BLOODSTRIKE เพิ่ง หัดเล่นเป็นเกมแรกเก่งไหมล่ะขี้โม้กูโม้ไปก่อนเนี่ยเวล12กูไปแอบซ้อมมาเล่นละ กูรู้วิธีการเล่นเกมผมมาแล้วเพิ่งไปแอบซ้อมเล่นมาเก่งจัดอ่ะ แล้วตอนนี้แล้วก็ ต้องขออภัยด้วยครับพอดีต้องอัดคนเดียวเพราะว่าลุงก๊อฟมันในนี่ มันไอลุงก๊อฟมันไปกลับบ้านโคราชต่างจังหวัดนะครับ เล่นตัวอะไรดีวะกู นี่เลยกูเล่นซีโร่เลย ตัวแอคดี โอ้มันมี skin อีกไม่ได้เติมซื้อเลย อุ้ยเหี้ยใจหมดเผลอไปกดยิง มาเกมแรกของวันเว้ย นี่ ดูไว้ไอพวกไม่แม่น ผมนี่โคตรแม่น แม่นจัดๆอ่ะ อ้าว พี่ซีโร่กู ไปละ อ๋อลงไหน ดีวะ
The safe zone has been redefined.
ลงไหนดีวะท่านผู้ชม ตรงไหนดีวะที่มันมีของเยอะ ตรงไหนดีวะเอาลงนี้แม่งเลย เดี๋ยวขอดูมุมกล้องก่อน เฮ้ยไม่มีใครตามมาสบายแล้วกู <laughs> ได้เวลาใส่ฟาร์มละ แป๊บ โอ้โหได้คา98ไอชิบหาย เอาอักดีกว่าอัก เฮ้ย เสียงตีใครเสียงตีใครเสียงตีใครกูได้ยินนะกูได้ยินมึงลงมา มึงลงมามึงซวยนะกูพูดแค่นั้นแหละ ไม่รู้กูลงก่อนแล้วกูไม่อยากมี เสียงอยู่ใกล้มาก มึงลงมาซวยนะกูพูดแค่นั้นแหละ กูเล็งหลอกไว้แล้ว นี่ดีกว่าอุ้ย โอ้ยอีห่าเฮ้ยเกือบ ดีนะกูเห็น เปิดตำแหน่งละเคลียร์ละมึง เคลียร์ละ เวละ ได้ปืน sniper โอ้ยอุ้ยปืนช้ามาหน่อยเลย ได้ปืนช้าก็สบายใจวะ อุ้ยสวยดิ ปืนทองสวย แถวนี้มีคนไหมวะทุกครับผม นี่มีคนไหมวะ
The safe zone is shifting.
แล้วกูเล่นไม่เก่งด้วยไง เฮ้ยสวย เสียงอะไรวะอ๋อเสียงตีตัวเอง อุ้ยแวงไปหมดแล้วกู
Loadout airdrop incoming.
เจ๊ ไม่มีสวย อ๋อมาอีกทีแล้ว รู้สึกว่าแถวนี้ ดี ดีนะกูไว หลัง มาดิ ขออนุญาตลูด อุ้ยโอ้โหอาก้าลูกรักกู รู้เรื่องรู้กูจะเล่นปืนนี้ มาให้อ้ายมา แถวนี้ไม่ค่อยมีว่ะ คนแถวนี้ไม่ค่อยมีว่ะ
The safe zone has been redefined.
อะไรอ่ะโอ้โหสกามาก่อน ดีกว่าใช้ปืนกำกับวะ เอาเลยนะ คีย์บอร์ดไม่คีย์บอร์ดอยู่ตอนไหนไม่ถนัด เอาปืน นี่กัน ปืนอัพเวล พอได้อยู่ อุ้ย เสียงได้ยินเสียงตีน ใกล้ๆไม่รู้ปืนเตรียมอาก้าไว้ก่อนเลย เฮ้ยเสียงตีน ใกล้ๆย่อก่อนขึ้นบันไดมา เล็งรอ หรือเปล่า เล็งรอ เอาไอ้ห่าบอด อุ้ยเวนนึกว่าคน นะขออนุญาตซื้ออาก้าใหม่ก่อนอาก้าแต่ง50 นัดต้อง60 นัดดิวะ อ๋อแถวที่เราฟาร์มอยู่น่าจะหมดแล้วมั้ง เก่งด้วยไม่ใช่ skill ตัวละครหรอกก่อนหรอกใช้ไม่เป็น งงกับมันอยู่
The safe zone is shifting.
อุ้ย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 พี่จ๋าพี่จ๋าผมได้ยินเสียงทางในพี่จ๋าพี่จ๋าอย่ายิงผม โอ้โหอย่างต่ำเลยปืนแต่ละปืนอุ้ย
Enemy struck. Enemy slain.
Mega kill!
แม่งอาก้าระยะไกลไม่ได้ว่ะมันโคตรดีด เปลี่ยนเป็นสไนดูเก่าท่านผู้ชม แม่งอาก้าระยะไกลไม่ดีว่ะ ต้องยอมเสียปืนละ ข้างล่าง ขึ้นมาดิ พี่กุ้ย
Enemy struck. Enemy slain.
Unstoppable!
ไปละ ขึ้นต่อกูขึ้นต่อ โอ้ยแต่ตรงนี้โคตรโล่งอ่ะ ตอนนั้นมันอยู่ที่สูงไง
Enemy struck.
Wicked sick!
เอาคนเหรอนึกว่าบอท airdrop ไม่เอามีแล้ว อันนี้มันหมดธรรมดานะทุกคนเดี๋ยวตาหน้าไปเล่นแรงเลย
The safe zone is shifting.
I'm under attack.
Airdrop incoming.
โอ้โห
Wicked sick!
ไอตกใจบทไอเวน แม่ง อยู่ซุ่มเมซุ่มเมเสียงเลยไอห่า เก่ง <laughs> กูเก่ง กูเก่งจำไว้กูเก่ง <laughs> กูเก่งโอ้ไอ้ยังไม่ถึงไหนเลยเล่นแค่10 นาทีเองโอ้ทุกคน เดี๋ยวตาหน้าอย่าไปเล่นแรงดีกว่า อ๋อฮะ
Target point marked. Move out.
Target.
Point marked. Move out.
เดี๋ยวนะใครลงมาวะ สองคน พอได้อยู่เลย โอ้อีเฮ้ยโอ้แค่ลงกูก็ไม่ผ่านแล้ว
The safe zone is shifting.
อะไรอ่ะ ยาอ๋อยาชุบชีวิตอีแล้วเอามาอีแล้วเก่งเกินไงเฮ้ยเฮ้ยตูตีตูตีตูตีตีตูตี
Mission engaged. Target data deleted.
โอ้โอ้โอ้ดีนะพลังตูตีช่วย ชีวิต
Changing mag. Stay out of sight.
Loadout airdrop incoming. Safe zone is shifting.
ได้เลย
Target data deleted.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียง
Double kill.
มึงกวนตีนเหรอ
Mega kill!
กวนตีนเหรอ
Changing mag. Stay out of sight.
กล้ายิงเหรออยู่ที่สูงกว่าน้อง สังเกตดีๆ เสียงปืนไม่ได้อยู่แถวกู แคมป์แล้ว <laughs> กูแคมป์แล้ว ยังดีนะกูอยู่ในวง เสียงปืนใกล้ๆเสียงปืนใกล้ๆแถวนี้ ดังนี่นะประเด็น เอาแล้ว
The safe zone has been redefined.
โอ้ยกูอยู่ขอบวง ดีนะกูเลือกมึงก่อคอยฉันรักนายเฮ้ย โดน125
Coordinates exposed.
เหี้ย
Execute. Kill drone checks out.
อะไร สว
Changing mag.
เดียงดีมันตาย
Stay out of sight.
ไหนวะ อย่านะอย่านะไม่มี sniper นะน้องอย่านะอย่านะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งยิงใกล้ๆเลย กูเดินวนแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่างกู แต่ไม่รู้แถวไหนกูไม่รู้กูเตรียมปืนก่อนโอ้ย
Coordinates exposed. Executing Plan B.
ไหนวะไอชิบหาย มาขึ้นมา กาขึ้นก็ขึ้นมาดิ
The safe zone is shifting.
ขึ้นมา มึงขึ้นมาเร็วมึงขึ้นมากูดักรอนานแล้วเนี่ยพี่
Loadout airdrop incoming.
อุ้ยเป็นไรวะชอบตอดเหรอวะไอเวนโอ้ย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  เดี๋ยวดิ
Target data deleted.
อะไร แม่งไอเวนนี่ มึงนี่เนาะ อีกคนนึงมึงอยู่ในบ้านอ่ะอยู่ใน โกดังนั่นแหละ
Changing mag. Stay out of sight.
กูเห็นว่าเดินมาตรงเห็นว่าเดิน
The safe zone has been
Coordinates exposed.
โอ้ยเชี่ยว้า
redefined.
ว
Executing Plan B.
ว้าวอีกแล้ว โดน เต็ม
Checks out.
Wicked sick!
Changing mag. Stay out of sight.
อีกคนนึง อยู่ไหน ไหนวะ คนหนึ่งมันต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่งแหละแถวตรงแถวตรงข้าพเจ้าเนี่ย ออกมาเถอะ เร็วเกมจะได้จบ เร็ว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 ออกมามามาเข้ามา มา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 
The safe zone is shifting.
กูไม่รู้กูไปแล้วเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว กูเปลี่ยนตำแหน่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว ตรงนี้ดีกว่า วงกูเริ่มบีบ เว้ยด้วย
Coordinates exposed.
โอ้ ยบอกให้ เปลี่ยนกูบอกเปลี่ยนตำแหน่งแม่งมาเลยมึ
Executing Plan B. Target data
ง
Wicked sick!
deleted.
ขออนุญาตแอคครับสุดหล่อ ชนะชัยชนะ กูโมไปก่อน กูเพิ่งเล่นใหม่กูโมได้ เย้ย ได้ โอ้โหโคตรเก่งอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหแบบไม่มีใครเก่งมากกว่า เก่งกว่าผมแล้วครับ เย้แรงขึ้นด้วยโอ้ยแรงโกโอ้ยกูขึ้นโกเร็วยังว่ากูแค่เล่นไม่เล่นสองตายเอง โอ้ย โอ้โห ตูตีกูใช้จนคุ้มอ่ะตูตีอ่ะ ตูตีกูใช้จนคุ้มแล้วอ่ะ ไอ้โคตรโหดอ่ะ ไอ้ยาไอ้ยานี่เดี๋ยวของอีก อ๋อเราเล่นไม่อีเวนต์นี่ดีกว่า อีเวนต์ในพวก ฮาโลวีนอ่ะ อ่าฮะอุ้ยชอบปืนตัวตีว่าแม่งเล่นมันดีว่ะ นะท่านผู้ชม โอเค ได้ละวันนะก่อนจะมีคลิปแต่งปืนก่อน อยากแต่งละ ตูตีกูใช้จนคุ้มอ่ะ เอานี้ดีกว่า โอ้โห อยากได้อันนี้เลยเฮีย ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน มันมีใช้กูก็ใช้วะ อันนี้แหละ กล้องไม่ใส่ดูไม่ชอบ กระสุน32ดิ20แม่งไม่พอใช้แล้ว yes บันทึก วะ โอเคบันทึกโอเคสวย โอเคครับผมถ้าชอบเกมบัตถ้าชอบคลิป BLOODSTRIKE แล้วก็ ขอบคุณด้วยครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ แล้วก็ แชร์เยอะขอเราพี่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม